โอ้ตะกะเรตะกะเร
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ
มากิน
ช่องรินกินเที่ยวบ้านๆนะครับวันนี้กินอาหารเช้านะครับผมทุกๆท่านนะครับ
เอาไหมหนูทำให้ ตักให้ตักให้
นี่ครับมีอะไรครับบ้างครับวันนี้ครับ มีปลาหมกครับปลาหมกเครื่องนะครับ ผม ไข่ต้มนะครับ แล้วก็ปลานะครับ ปลาต้มส้มนะครับ ผม
บอกเลยกินข้าวไหมคะ
ผัดผักนะครับ
บอกเลย ลงมาแล้วพี่ช่วย
กุ้งทอดกรอบนะครับ ผม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่นะครับ
เอาไหมเอาไหม
แล้วพริกน้ำปลานะครับ ผมเริ่มกินกันเลยนะครับ อ่า
ไปมาลูกกิน
เปิดไฟด้วย
เอาไหมเอาไหม
โอเค โอเค นะครับ กินกันเลยครับช้าๆนะครับผม
กินเลยลูก พี่ปัง
กินด้วยมือนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ
ตั้งเอาไว้เดี๋ยวเลอะลูกพี่ปัง
ปลานะครับ
ไว้เช็ดปากนะ
นี่ปลาเครื่องสด ปลาหมกเครื่องนะครับ
จำได้ไหม
ตักให้หน่อย ใจใจ ตักน้อยน้อยน้อยตักให้น้อย พี่ขอก่อนได้ไหม
อืม
น้ำชิม ไอ้ตั้ม
ผักปลาต้ม เฮ้ยลองตักเองลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่ขอกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นขอช้อนรู้ว่าตักไปช้อนน้อง
เอาชิมให้พี่ดูก่อนดิชิมก่อนดิชิมก่อนชิม
อืมอร่อย
เอออร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม
ชอบกินปลาต้ม
อืม
เด็กอะไรเลย
อร่อยมากเลยครับ
ชอบกินปลาต้มไหม
ท่านผู้ชมครับวันนี้อาหารนะครับอาหารเช้านะครับผม มีปลาหมกเครื่องนะครับ อืม
ต้องใส่มันอยู่
ข้าวร้อนๆนะครับ
อะไรนะ
นี่ครับ อืม กินข้าวด้วยมือนะครับ วันนี้นะครับ เป็นรสชาติอรรถรสอีกแบบหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้ว่าก้างมีไหมครับถ้าใช้ด้วยมือนะครับ
ข้าวเหนียวไหมเหนียว
บางที ถ้ากินด้วยช้อนบางทีก้างเราไม่รู้นะครับ ตักไปเลยนะครับแต่ว่าเราขยี้แบบนี้มัน
โอ้กินข้าวด้วยกินกับข้าวค่ะ
มีก้างเรารู้นะครับ
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวมาม่าทำให้มาม่าทำให้นะ
นี่นะครับ
นี่ใส่ในข้าวลูก มาม่าทำให้
สาวสามนี้นะครับ อ่า
เอาครับ เดี๋ยว ไม่ข้าวหนึ่งปลาเลยเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวมาม่าเอาปลาให้
อืม
เอาปลาไหม
ไม่เอามันเติมน้ำซุปก่อนนะ
อ๋อ นี่มาม่าทำให้นี่
กุ้งนะครับ
โอ้มันกินแต่น้ำมือนี่เลย
อืม
หลอกกลางนะลูก
อืม
กินข้าวก่อน
ปลาต้มนะครับ น้องชอบนะครับ ชอบปลาต้มส้มนะครับ
อืม
อืมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม อืมเยี่ยม
มาดิดา
อ่า
อืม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 
ครับ
เดี๋ยวก้างนี่หมาม่าใส่ในจานให้ลูกแล้วนี่จานจานของลูกหมาม่าใส่ปลาให้แล้ว เห็นหรือยัง
มีข้าวปังกรอบ
ปลานี้คือปลาปลาแดงนะครับ
บแดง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 
อ่า
อืม
ได้ยินไหมปลาแดง
ปลาแดงหมกเครื่องนะครับอร่อยนะครับผมท่านผู้ชมลองทำดูนะครับ อันนี้เชฟอิดนะครับเชฟเชฟอิดทำนะครับวันนี้ไม่ได้โพสแล้วนะครับนี่เชฟอิดนะครับกินข้าวอยู่ครับ
เชฟหยิบทำอร่อยมากเลยค่ะลองกินดูนะคะอ่า
นี่นะครับ อืม เช้าเช้านะครับกินกับครอบครัวนะครับผมผมไปทำงานนะครับ
อืม
กินหัวเทียม อะไรไม่หัวเทียมมากินนี่
รู้
อืม
รู้หัวเทียมรู้
เอาเลยย้อนกิน
กินเลยรู้
ดีย้อนนี่
กินปลา
ไม่เผ็ดไหม
ไม่รู้เหรอรู้หัวเทียม
อะไรมากินนี่ ไอ้วัด
ปอกไข่ก่อนครับไข่ปอกง่ายนะครับดูนะครับปั๊บเบอร์ศูนย์นะครับไข่เบอร์ศูนย์
ปลา กินปลาด้วยลูก
อืม เสร็จเรียบร้อยนะครับ อิ่มแล้วนะครับมื้อนี้นะครับนี่นะครับ ปลาหมกนะครับปลาหมกเครื่องนะครับใช้ปลาแดง ตัดเป็นชิ้นนะครับบงบงบงเป็นชิ้นนะครับถ้าเป็นตัวบางที แกะแกะยากหน่อยนะครับเราก็ตักเป็นชิ้นเอาไปกินได้เลยนะครับ
ลูกไปกินได้
นะครับ
เนี่ยเหลือไว้กิน
โดยเชฟพิษนะครับนี่ อาหารเยอะแยะนะครับวันนี้นะครับเช้าๆนะครับกินแบบนี้ทุกๆวันนะครับผม
กินวันเย็นบ้าง
เฮ
นะครับกิน้ในครอบครัวทำเองนะครับ
ย
เราไม่ได้ไปซื้อข้างนอกนะครับ ครับโชคดีนะครับทุกทุกท่านนะครับ บ๊ายบายนะครับลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้รินกินเที่ยวบ้านๆด้วยนะครับ ครับเอาบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายก่อน อ่า น้องกินกับปลาเลยวันนี้ ปลาต้มใช่ไหม
ปลาต้มไหม
บ๊ายบายดีครับโชคดีนะครับทุกท่านนะครับผม
บอกแล้วอร่อย